โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องอะไรเอฟซีทุกๆคนเนาะมาผมมาพอกับสาวลาสินก่าสินเคยเมื่อหนีสิบห้าผ้ามาเบิ่งเงินเงินหนียังก่อเงินละเงินละเงินลาดเงินเสียวเงินเสียวอันเดียวกันอยู่โบกับเงินกี่เงินทางนะโบเงินแบบได้เงินกี่เงินทางนะออ๋เงินลาะ อันเรียนหน่อยนี่พอมาบึงเรียนเก่าพี่เนาะให้บาไวให้มาบ่งแม่จะพ่อชิปจีบบาไวเอ้าเป็นไงรากันมาหนังบึงกันมาบึงเรียนยังไงเนี่ยหนึ่งิป เหนานั่งดีๆเงินไทยเงินลาวเงินลาวีกาหัวอนาคตคือสิเป็นรูปนเจ้าเนาะเงินบักบาทบ่เบิ่งค่ะบ่ได้แม่นไเงินอันดาวตะกี้บแม่ยิงโอู้ปแม่ยิงกับกวา่งงาอ๋อกาหวงขาอันนี้10อีหยังอันนี้อันนี้า10ชะต ชิปจะตั้งใช่ไหชิปยังพอใหญ่ไี่ใช่แหลเราเรา่าชิปจะตั้งตามเราไหมเหาะอีิกาหงเขาจะเงินแต่พอโซ่ตได้อนี่เบิรงดูเบิ่งดูไหมพอโซ่ต่อด้หนึ่งหนึ่งหน่เกาสีวอเนีงเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์ มึงก็ซีซูแต่ละสมัยเนอะตัวนี้ไงยบไงเนาะไงกหมูอ่านอ่านมึงดูมีียงอย่บ่สมีียงนะนี่อมีภาษาย่งติดอันนี้บ่มีอันนี้บ่มียังเลยมีแต่กบดุซืสอ เจ๊ดินี่ได้เสื้องินหางครับคือว่าเ้าบารังแตะมาคือว่าเป็นคืออันหางเป็นทองเลยเป็นทองอะไเนี่ยเมนวะทองคุณทองอ๋อเฉดเรื่องตุ่งเล็แม่นเมนวะคือว่านั้นนี่ทองแดงอันนี้โอ้ชิเมนเลยอ่ะนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เงี้ยแ้งทองมดอันนี้ก็ได้อือเงินเห็นมาด้วยทองแดง

เงินโบรัณโบรานพี่น้องพี่น้องเคลนกับเม่นเข้ามาแน่ว่าเป็นเงินยังพี่น้อง่งอันนี้เม่นเม่นบเมียนพี่น้องทีมีแบบว่าเป็นกระบอกไฟเป็นเงินยังพี่น้องถ้าผู้ได้ผู้แจักแล้วก็เม่นเข้ามาให้หูนี่เด้ออันนี้ผ้ามาเบิงเงินเก่าเงินเก่เนาะเงินแต่ปีพันก็ลอยปีพันก็ลอยสี่สิบแล้วปีพันก็ลอยสามแปดถาผู้ได้รกก็ติดต่อมาเลยถ้าผู้ได้ยยกได้ก็ติดต่อมาเลยพี่น้อง นี mm ่นี่กันวัดเนาะนี่อันนี้เป็นชิปนิพันก่าเกอย่าห่วงเขาหาชิเก่าใช่ไหมนี่พันเการอยหเลขสมเลขหาเลขเลขสมเป็นวกบอันนั้นมี่พันเก้าอยสามชิปเก้าเหม่นพวแบบ้ันเก่าอยสเงินอี่ยงอะไพี่น้องเลยสามิได้เห่อกอใกล้ๆกัเนเป็นพูน คนที่ันนันยังร้านในผงขายซิ้งหัวเงินดุนิเนาะมันเป็นจ็คิเงินเี่ยงแลวเนาะตัวนี้หาบุได้กอเป็นเงินเก่าฮ่าฮิปกีบใช่ไหมเนาะิกีบกีบอันนี้ิกีบอันนี้ผู้ชอยตัวนี้ออกก่นด้ออกันสตัวนี้ันก่ิเอกบ Nguyên à, gọi là xem chịu cầu. Anny phun phun vang ngân ngun yanga. Quay quá ngun nhau ow. An chiều yang chi ow. Ann phun kong niki. Ann yang. Huh? Ngun la ngun chi ow. Oi hoi hoi. Vân anba. Atba. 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 นังไม้กํลังโม่ปิงฮาลีฮาริมันเป็นทองทุปมึงรู้ไหมพี่สูตรเอาหนักวิจัยใจไปใจมา <laughs> ม,ม,ม,มีใจใจไปใจมาเหมือนทักขึงเอาซีกันมึงนูค่ะเอาซีกันมึงมหเห็นอยว่ เขาว่ามันเป็นทองเทะวะต้องพิสูจน์ทีเนาะแม่นอยู่บ่ทองแดงทองแดงบ่ห้าก็อย่างหูคือกันเนาะพี่น้องว่ามันเป็นทององี่ฮงออกยุ้ยไหม,มออกท่องดำดำจังเนี่ยเดนเนาะนันน่ะนะเอาไปเลือด ม,มันซื้อได้บบติกกิ้อเออก็ซื้อได้แต่ว่าข <c oughs> อ,องเงินเ <c oughs> นาะตะกี้กะอันนี้เป็นเงิน <c oughs> นานะมันชีเป็นออกเหลื่อมๆเนาะมันชี้แววๆหน่อยเนี่ยขอ,องเงินตะกี้อีเดี๋ยวนี่ก็ซื้อบ่ได้แล้วขอ,องเงินตะกี้เป็นตันนักเห็นเอาเงินตะกี้นี่เนาะโอ้เนี่ยมันเป็นทองคําทองแดงทองคำเนี่ยดีนี่ดีนี่นี่มันออกแดงเนี่นี่นี่มันชี้องเนี่น นี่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 มันสีออกแบวนี้พี่เนาะมันสีเป็นทองทองเหลืองเนี่ยมันสีเป็นทองเหลืองอ่ะเนี่ยนี่พูดไปพูดมาประทัดป้อยเห็นไหมอันอันเด้นี่ตัวนี้เห็นความจริงนี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่เห็นเปล่าทองเหลืองมันเหลื่อมเหลี่ยมนี่ภาษาบูดสังเกีเนี่ยมันจะเป็นทองเหลือง โอ okay. เคจะขายขายหัวเองบ้านนี่นี่มันสีนเ,นเป็นทองเหลืองนี่เป็นทองเหลืองพี่น้องเบิ้งเบ้งเบิงบ้งตัวใหม่นี่วะ่ะจะเงินเนียงแล้วพี่น้องคนวางเงินอันนะ่ะเงินเนียงก็ว้าวเงินเชี่ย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 ว,ว,วเนี่ยเด้มันสีเป็นทองเหลืองนี่นี่ตัวนี้มันสีออกนี่นี่นทู นี่นี่นี่มันสีเป็นทองเหลืองแบบนี้อ่ะดาแปลงคัดเนาะนกจ้อยแห่น้ำเอาหินอันนั้นเอาอันนั้นน้ำสุมเอาแนวหูกีไข่นะพี่น้องคือสิค่ะน้ำสุมเจ้าว่าออกไวจักน้ำสุ่มไซชูพันนะกกบอุัเจ็ดดีมันสีเหลืองอุ่งตู่งเลยนี่เนาะนี่นี่พี่น้องเป็นเหลืองเหลือง สิเป็นเงินเงินผ้ามาเบ่งพี่น้องเลยถ้าพู้ได้อยากได้กระตดต่อมาซาลาจมานนิมาอันนี้หกกบหูว่ะนี่นี่มันสิเป็นท้องเหลืองเนี่ยสิเป็นท้องเหลืองเนี่ยท้องมันสิบวเสาดอกเบิ่งมันบ่มันก็สิอยู่แบบนี้อันนี้คือที่จัดเก็บมันนี่คือกระบอกนี่คือกระบอกเองเพ้ยะว่าต้องพิสูตน มันสีเป็ดแล้วก็มันตกะก็ลุ่มอันนั้นเล่ไหมเก็บขนบ้างหรือเาย่างนิดกระบอกไม้มไผ่เนี่ยขึี่ข่าเนี่ยโมมียังในโกนไม้ไผ่มีแต่งเงินใน,นเ,เนี่ยญนะได้เพิ่มชิเก็บเขาน้องจอยนะพี่เก็บเี่นเก็บเข้าไปน้องจอยเนี่ยน้ำเต็มนี่ก็เอาไปได้หลายเลยพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต,ต่อมาพี่น้อง อันนี้ซาลาก็สิได้อำลาไปจากพี่น้องไว้เพียงท่นนี้แล้วเนาะฝากกดไล์กดแซ์กดซับตะค่าผูใดผู้จักเงินประเภทนี้แล้วก็เงินอันนี้ก็โกดมาเม้นมาบอกกันใส่ในสมัยใดกับมาบอกกันเนะาะพี่นอ้นนองนเงาคู่มื่อนี่เพิ่นยังหมักผูใส่แขนเด็กน้อยแล้วแขนอูเด็กน,อกน้อยเงินวลาเด็กน้อยเกิดใหม่เพิ่นจะเอาใส่แขนตะกี้น้องจ้อยก็มีสามอันแต่ปัจจุบันนี้ตัายทอดให้น้องวิตงผูไปแล้ว่นี่ะ แมนมนพอวาเขาไม่ใหญ่มันหน่อยเดียวนี่คือการจัดเก็บใส่กระบอกแม่ไผ่โอ้แม่ไผ่กระบอกแม่ไผ่มีขาเดิอพี่นอ้องตตกีปัจจุบันเป็นกระบอกเงินปัจจุบันนี้ก็คขิดอยู่ได้กรขิดกระบอกแม่ไผ่แล้วกเงินกี๊พ่าเป็นใบนี้ใส่ไว้เอาเอาลงให้เบิร์ดเงินนะเอาเอาใส่เบิร์ดสำหรับแมนโอ้ยถุงพันกระเดา พี่น้องบริจาคตรงไงเนี่ยบริจาคตรงไงตรงใจมีเขียวๆแล้วก็เป็นเงินอัดเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดศลซับตะไคร์เนเด้อพี่น้องพอกานกินหนาขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนซาลาวทุกๆทานขอให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขสุขคนเนาะพี่น้องพามาเบิ่งเงินโบราณโบราณเนาะพี่น้องเงินเก่าเงินแก่ บายบายพบกันคลิมหนาเด้อพี่น้องบายบายเด้อน้องจอยโอ้ยหนาเหลือมมากบายบายพี่น้อง